ตอนบ่ได้ต้มแล้วที่ตอนมันสิเป็นเครื่องสุกเครื่องดิบมันนะ
อ๋อแต่ว่าน้ำซุปค่ะ
เพราะว่ามันสิอันนี้แน่กะว่าตอนบ่เปื่อยแม่ก็เอาตอนมันลง
อ่า โอ้
สิลงสิได้พิมพ์สิได้ลงก็ยาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพามากินส้มตำ ส้มตำร้านยายจันทร์บรรลือโลกนะคะ อยู่หลังกองบิน 21 เนี่ยค่ะ ทำไมหมวยพามากินร้านนี้ เพราะว่า ร้านนี้มีปลาค่ะ เป็นท็อปปิ้งไม่เหมือนร้านอื่นนะ หมวยเคยมากินบ่อยแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป คือครั้งนี้แหละ ครั้งแรกเดี๋ยวจะพามากินแบบจุใจเลยค่ะ เขาก็มีที่ล้างมืออยู่นะ ขอล้างแบบนี้แล้วกัน อันนี้ค่ะส้มตำสีซีดมากแซ่บ มีปลาร้าเป็นตอนๆเป็นตัวๆเด้อค่ะอันนี้ นี่แหละเอกลักษณ์ของยายจันทร์ อันนี้หมูยอค่ะ หมูยออุบล ขึ้นชื่อลือชานะคะ เนี่ยมีหลายเจ้าด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวหมอจะพาไปกินค่ะ จะพาไปพิสูจน์หมูยออุบลเจ้าไหนเด็ดเจ้าไหนแบบอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามาอุบลแล้วไม่ได้กินหมูยอนี่มาไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพดานปากบัวค่ะ ทอดกรอบ อันนี้ไข่เป็ดต้มค่ะ อยู่กรุงเทพหาทานยากนะคะ ไข่เป็ดเนี่ย แต่ว่าอยู่อุบลนี่หาทานง่ายมาก มีไข่ยางมะตูมเลยนะคะ แล้วหมวยจะกินหมดไหมเนี่ย3ใบ วันนี้ครึ้มๆค่ะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเนี่ยเพิ่งหยุดตกแล้วก็แดดออกมาแล้วก็ร้อน มีไก่ทอดมีอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าหมวย คงจะทานไม่หมดนะคะ มาเลยค่ะ มากินนำกัน สิพากิน มีข้าวเหนียว10 บาท โอ้ได้เยอะค่ะ ร้อนร้อน เหงื่อแตกค่ะ เอ้ย อยู่ข้างหลังนะคะ พวกยายๆป้าๆพากันสับมะละกอ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าซีเรียสเรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรก็ <laughs> อาจจะไม่เหมาะนะคะร้านเนี้ย มีไก่เดินไปเดินมา นะคะ ทานได้ค่ะมือทานได้ มาค่ะมา ข้าวเหนียว นี่ค่ะ ปลาแดกเป็นโตๆมีราคายายจันทร์ ส้มตำยายจันทร์ ปลาร้ายายจันเนี่ยจะไม่ค่อยเค็มนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆยายแกบอกว่าแกซื้อมาจากตลาดนั่นแหละ แล้วแกก็มาต้ม ใส่น้ำใบใส่ใบเตย แล้วก็ ใส่มะขามเปียก น้ำปลาร้าแกมันจะสุกค่ะ แต่ว่า ตัวปลาร้ามันก็จะไม่สุก ปลาร้ามัน เค็มๆเปรี้ยวๆค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเค็มเหมือนปลาร้าที่อยู่ตามบ้านนะคะ มันจะเปรี้ยว ยายบอกว่า ยิ่งถ้าปล่อยปลาร้าไว้หลายวันยิ่งจะเปรี้ยวค่ะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกมัน ทำให้เปรี้ยวอะค่ะ จะต้มใส่มะขามเปียก ร้อน ร้านแกอยู่หลืบๆนะคะอยู่ในซอก อยู่ในซอยแบบเล็กๆแต่คนมาซื้อเยอะ แล้วแบบมีแต่คนแบบ ขับรถมาแบบรถเก๋งมากินอะไรเงี้ยเลยนะ มีชื่อเสียงจริงๆ ถามว่าอร่อยไหม มันก็แล้วแต่ปากคนนะเนาะแล้วแต่ลิ้น เหมือนว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งนะคะมันไม่ได้อร่อยเวอร์อร่อยโดดอะไรอย่างเงี้ย แต่เผ็ดนะคะลืมบอกไปว่าเผ็ดน้อย ไม่เป็นไรค่ะวันนี้พกแอนตาซินมาด้วย โอ้ เป็นไงคะ แซ่บค่ะแซ่บจำแต่ปลาแดกก็พอ นะคะปลาแดกปลาแดก คันปลาแดกบ้านเฮาเนาะมันก็จะอยู่ในไห เฮาก็ไปเอามากินมันก็สีเข้มๆแต่ว่าปลาแดกยายจันนี่มันจะออก ไม่เค็มขนาดนั้นนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆแซ่บค่ะเอา ข้าวเหนียวจ้ำ ตอนนี้ใกล้ๆเที่ยงค่ะ ลูกค้าเยอะ กินเข้าไปประมาณ 2-3 คำนี้เริ่มรู้สึกว่าเริ่มปวดท้อง สั่งได้นะคะสั่งได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง แต่มาตรฐานความเผ็ดร้าน นี้ก็คงประมาณนี้ค่ะมันไม่ได้สั่งว่าเผ็ดน้อย ไข่เป็ดต้ม เอาน้ำปลาซีใส่ค่ะขี้พะโล้ซีใส่โอ้ยแซ่บ มาค่ะมาเดี๋ยวกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาไว้สักวัน อะไรแม่เดียวเป็นว่า เอาแต่ แม่พวกเราได้ละ อย่างนี้นี่คือเจ้า
โต๊ะข้างๆเขามองค่ะว่าหมวยคนนึงนั่งอยู่คนเดียวพูดไปคนเดียว พามากินส้มตำค่ะ หมูยอนี่อร่อยนะคะ แม่ขายมาโดนหรือเปล่าคะอยู่นี่
โอ้ยเดียวนี่บ่เป็นสิ20แล้วล่ะ
20 ปี
แต่ก่อนแม่ขายอยู่ในบ้านขายก๋วยจั๊บขายหยังให้แต่บ้านเจ้าของเนาะ
โอ
มันเป็นป่าเป็นดงเลยแถวนี้
้ แม่นอยู่ค่ะ
แม่นว่าให้เป็นป่าเป็นดงแล้วก็ขายในบ้าน พ่อใหญ่บ่ทันเกษียณก็ขายก๋วยจั๊บขายเบิดทุกตำมาล่ะแต่ก่อน้
โอ
ถ้วยละ15 บาทถ้วยละ 20บาท
แม่บ่หวงสูตรบ่นี่หนูทายเนี่ย
โอ้ยแม่น่ะมันบ่มีสูตรอีหยังเลย
แม่นบ่ค่ะก็มีเครื่องปรุงเท่านี้เนาะ
แม่มันก็เฮ็ด แม่นมันก็มีแค่
แต่ว่าไผก็ปรุงอันตำคือแม่บ่ได้เด้อค่ะ <chuckles>
แม่ก็อัน ก็มีแค่นี้เครื่องปรุงจังว่าแม่มาขาย แนวใดแม่ก็ขายแนว อันนี้มันปลาแดกแม่ต้มเทื่อละหนึ่ง
อืม
แม่ก็ขายให้แม่ไปซื้อเอง
อ๋อ
แต่ว่าคันผู้ใดซื้อปลาแดกไปสิบอกไว้เลยว่าเอาไว้ดนเขาได้ยังเสีย
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมะขามมันสิออกฤทธิ์แต่ว่ามันบ่เสีย
อ๋อเหรอคะ
เฮาก็พรบักนาวลง
โอ้จั่งซั้น
มันบ่ได้หวงเพราะว่ามันบ่ได้มีสูตรหยังแม่ก็ตำของแม่ไปเรื่อยๆแม่
มันบ่มีสูตรหยังเนาะแม่เนาะ มะเขือเทศมะนาวพริก
แม่น
น้ำมะขามเปียกน้ำปลาร้า
แม่น
ผงชูรส
แต่ว่าผงชูรสนี่บ่ได้ใส่เลยเด้ในปลาร้านี่บ่มีเลยเด้
น้ำตาลน้ำปลา อ๋อก็มาใส่แต่ตอนเราตำ
แม่บ่ใส่แม่มาใส่แต่ตอนสิตำไผมักหลายก็ ใส่หลายผู้ลางคนเพิ่นบ่ใส่เลยจังซี้นะก็มี นี่ก็ได้ตำหลายโคกที่บ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่ชูรสจังซี้
อืม หนูล่ะว่าแม่นแม่แบบมีสูตรเคล็ดลับแบบ
บ่อะไรแม่บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยังก็มีแต่แค่
นึกว่าแม่นสิมีแฟรนไชส์
มีแต่แค่
เนาะ
เพราะว่าผู้ลางคนก็ว่าอยู่อั่นยายบ่ขายสูตรบ่รู้แม่ก็รู้ว่ามันบ่มีสูตรก็เลยว่า
<chuckles> สูตรอยู่ในมือเรานี่ล่ะ <chuckles>
แม่นอยู่ ผู้ลางคนก็ซื้อไปปลาแดกไปเนาะเพิ่นมาอันนั้น ซื้อปลาแดกแหน่ก็มาซื้อไปตำซื้อไปตำมันก็บ่คือยายตำเอาก็เลยว่า ผู้ลางคนตักเอาฮอดอยู่ในนี่ให้
ตักเอาฮอดปลาแดกให้
ตักฮอดปลาแดกอยู่ในนี่เพิ่นย้านเพิ่นว่ามันบ่คือ
<chuckles> แต่ว่าไปตำก็บ่คือแม่ตำ
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะแม่ก็บ่รู้จัก
แม่นแม่นอยู่ค่ะ
เพิ่นหั้งว่าจั่งซั้น มันก็อันเดียวกันก็เลยว่าคันบ่เชื่อก็ตักเอาอยู่ในนี้นะก็ตักในนี้ให้
ค่ะ
ก็บ่คือว่าซั่นโอ้ยเนาะก็เลยว่า
แม่นอยู่ค่ะแม่น
จักสิว่าแนวใดแม่ก็เลย
มือบ่คือกัน
แม่น ผู้หนึ่งเราถามแต่เราสิไปตำอยู่ที่บูนแล้วว่าอัน ยายแล้วว่า สิมาปลาแดกน้ำยายมือละกิโลเพิ่นว่า
ให้ยายต้มให้
ยายเพิ่นว่า ถ้ามาก็เอาแดกมือละโลโอ้ยบ่ได้บ่มาดอกมือละโลมา เพิ่นถือสอนสอนมาว่าใส่ชูรสมือละ ใส่หลายปานใด
<chuckles>
เต็มสอนอยู่บ่โอ้ยสิเอาจนปาก
<chuckles> ชั่งน้ำหนักเป็นขีดเป็นขีดซะซั้น
แม่ก็ปลายทัพพีเดียวต่อถุงเลยแต่ผู้ลางคนมันก็สิว่าหลายเพราะว่ามันหกถุงสิเฮาตำพร้อมกันเฮาก็ใส่ปริมาณมันหกปลายทัพพี
เออ ค่ะ
ปลายทัพพีเดียวเฮาตักปาบๆลง
อันนี้พริกแห้งบ่แม่
พริกแห้งพริกสดรวมกัน
อ๋อพริกแห้งกับพริกสดรวมกัน
พริกเฮาสิมีสาม อย่าง
อ๋อ
สีเขียวสีแดงพริกแห้ง
เขียวแดงพริกแห้ง
แม่ คันผู้ลางคนเพิ่นก็มักแต่พริกสดก็ตำพริกสดเพิ่น ลางคนเพิ่นก็มักแต่พริกแห้งส่วนน้อยดอกคนสิบ่พริกแห้ง
สั่งได้
พริกสดนี่ล่ะส่วนหลายพวกอาการกระเพาะหยังจั่งซี้เพิ่นก็ใส่ พริกสด ตำให้เพิ่น
แม่ขาย
แม่ตำอีหลีนี่คือตำลวกพริกลวก
อ๋อ อันมื้อขายดีนี่แม่ขายได้จักถุงค่ะ
ตำพริกลวก ฮะ เป็น100ลูก
ถุงละ40 บาทจานละ 40แม่ขายได้
แม่น
สูงสุดมื้อละจักถุง
โอ้ยแม่มันบ่ได้นับถุงได้หลายอยู่ได้
ได้จักโลค่ะบักหุ่งเบิดจักโล
ได้หลายถุงอยู่บักหุ่งนี่ คันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้มื้อละ4ถุง5ถุงเลย
ป๊าด4ถุง5 ถุงคือ
ถุงละ 10โล
50 กิโลส้มตำ
แม่นเราก็เผื่อมาเอาเปลือกมันหยังวันธรรมดา3ถุง
มีมะละกอ อ๋อ
3ถุง2ถุงกว่าๆคันวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์นี่สิตำหลาย
อืม
4ถุง5ถุง
สุดยอดยายจันทร์บรรลือโลก
โอ้ยแต่ก่อนแฮ่งขายดีกว่าได้
แม่นบ่คะ
เดี๋ยวนี้โควิดเขานี่บ่ดีเลยลดลง
อ๋อช่วงโควิด
ลดลงครึ่งต่อครึ่งพู้นได้ ข้าวแต่กี้นั่นบ่โอ้ยแม่น่ะบ่ได้มีวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วขายดีตลอด
อืม
โรงเรียนหยุดจั่งซี้ผู้ลางคนเนาะก็สิไปตลาดพ้อกันซุมแม่ค้าตำบักหุ่งจ้า โอ้ยขายบ่ดีโรงเรียนปิดแม่ว่าโอ้ยอยากให้ปิดเบิดปีเบิดชาติแม่บ่จักเงียบนำหมู่เลยแต่ก่อน
อ๋อ
หวยออกจั่งซี้ก็เงียบเขาเจ้าว่า เดี๋ยวนี้รู้นำหมู่มั่งคือกัน
อืม
หวยออกก็สิเงียบ แล้วก็ปิดเทอมก็เงียบมันจั่งแต่ก่อนแม่บ่รู้เลยว่ามันเงียบเป็นจั่งใด เขาเจ้าว่าเงียบโอ้ยข้อยเว้าความพอดีข้อยบ่เคยเงียบว่ามันเป็นจั่งใดแม่ว่า
สุดยอดสุดยอด
บาดเดียว นี้รู้จักนำหมู่แล้ว เงียบเงียบช่วงโควิด เงียบแรง
แม่เขาคือเอิ้นแม่ว่ายายจันทร์บรรลือโลก
จักเด้แม่เป็นไผเป็นผู้ตั้งให้แม่แม่ก็ อันนี้คือกันคือดีแท้แม่ว่ะ จะได้เลยบักโดนหนึ่งเขาเจ้าเอิ้น
แม่นอยู่ค่ะ
แม่บ่ได้ว่าเองเลย
อันนู้นว่าอยู่อุบลบอกเขาบอกว่าไปร้านยายจันทร์บรรลือโลกว่าซั่นคือชื่อม่วนแท้นะ
เออ แม่ก็บ่ได้ชื่อผู้ใดไปตั้งชื่อจังว่าอัน พวกอัน เพิ่นเตะตะกร้อพวกหยังงานบุญงานหยังอะนะ
อ๋อแต่ว่า
เพิ่น
แม่ก็ซื้อว่ายายจันทร์แม่นบ่คะ
ก็หาหน่วย แม่นชื่อก็ยายจันนี่ล่ะมันผู้ใดไปตั้งบรรลือโลกให้แม่จังแม่ก็เงือดคือกัน
อ๋อ
บัดนี้คือดีแท้แม่ว่าไปต่อให้ว่าซั่นดอก
แม่นค่ะแบบว่าอุ้ยมันเอกลักษณ์ขนาด
อันนั้น เขาเจ้างานบุญงานหันงานนี่เขาเจ้ามาขออัน หยังก็เขาเอิ้นสนับสนุนน่ะนะเขาก็ให้ไปเขาจะไปติดชื่อไว้ฝาข้างสิยายจันทร์บรรลือโลกว่าซั่น
อ๋อ บ่มีไผซื้อแบบนี้เด้อค่ะ
แม่ว่าโอ้ย บาดนี้ก็พวกอันนั้นมากันก็เอิ้นคือกันบาดนี้อุบลวันนี้น่ะนะ
อ๋อ
อุบลวันนี้เพิ่นมานะ จันทร์บรรลือโลกว่าซั่นแม่ว่าโอ้ยผู้ใดไปใส่ แม่ก็ว่ายายจันทร์ซื่อๆธรรมดา
อันนี้ของหนูป่ะจ๊ะ
แม่น
แต่หนูเอาไปเองก็ได้จ้ะ
ว่าแม่ก็คือจากหัวก็ยังว่าใส่ซื่อให้แล้วก็เรามาเอิ้นจังซั่นเบิดบาด เขาเจ้าไปเฮ็ดไปอันนี้ให้แม่
โอ้ยนี่แหละ signature แม่เฮ็ดเองบ่คะปลาแดกนี่
ปลาแดกก็ซื้อมาแต่ตลาดคือกันแม่ก็มาต้มน้ำมัน
อ๋อ
ตอนบ่ได้ต้มแล้วสิตอนมันสิเป็นเครื่องสุกเครื่องดิบมันนะ
อ๋อแต่ว่าน้ำซุปบ่คะ
เพราะว่ามันสิอันนี้แน่กะว่าตอนบ่เปื่อยแม่ก็เอาตอนมันลง
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวหนูเอาไปเองจ้ะขอบคุณจ้ะ
จ้ะ บาดนี้ฮอด2ถุง
ของเพิ่นก่อนค่ะ
เฮ็ดบ่
โอ้
ไปลงสิได้พิมพ์สิได้ลงก็ยาย
อืมเคล็ดลับความอร่อย